ฮอดแล้วพี่น้องบ้านนี้ฮอดแล้วฮอดแล้วบ้านแพงบ้านแพง ถึงบ้านแพงเรียบร้อยแล้ว ทีมงานเฮียวเฮียว ถึงบ้านแล้วสิพากันนอนอยู่นี่ติ ว่าแม่บ้านแม่ซองติผู้ใดก็ได้ อืม ว่ากัน ลูกกับพากันนอนอยู่นี่แหละเพราะมันยังดอกบรรยากาศมันเย็นดีอยู่ เย็นดีเย็นดี ฮอดแล้วพี่น้อง อ่า การใช้ร้อยคลิป ลูกแม่การใช้ร้อยคลิป ก็สินอนอยู่นี่
จะบ่พยายาม ทำสิ่งนี้แหละ
โอ้ <laughs> ลูกตะปปัญญาพันคลิปลูกเถอะแม่ โอ้ย บ้านน่ะเอ้ยตื่นขึ้นมีเสียงรถ ตื่นขึ้นมันมีเสียงรถ <laughs> เอา งอกว่าตั้งนี้พอเห็นแล้วบัดนี้เห็นแตะบอด เห็นแตะหม่อง จานใต้แล้วบ่เห็นเห็นแตะหม่องอ่องทองอยู่ โอ้ยว่ามันจืนแต่บ้านเพิ่นมาบ้านเจ้าของก็จืนคือกัน
คือกัน
จืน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  โอ้ยการใช้ร้อยคลิป <laughs> เพิ่นน่ะเสียเพิ่นยำอยู่ยำยางป่านว่าได้ออกร่องหลายกระดอกกระเดีย <laughs> เสียนั่นแหม่สูตรนั่นแหม่ป่านว่าได้ร่องหลายกระดอกกระเดียแต่ยำอยู่ยำยางอยู่แท้ <laughs> นอนดีคักตั้งแต่ขึ้นรถแหม่ บ่ติ่งจักเที่ยค่ะ เออ ได้ล้ำคักล้ำแน่แท้มื้อคืนเนี่ย แล้วบ่ได้ออกสองฉากนึงล้ำมาอืมสองฉากนอนบ่ทัน อ่ะยำอยู่ยำยางละ ยำอยู่ยำยางละตอนนี้ เอาละ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ว่า กูก็มาเงื่อนก็บ่มามือมือที่รองาน ปิดเลยก็ได้
เดี๋ยว จ้าจ้าแม่เดี๋ยวเติมให้ตอนนี้ขนของลงก่อน ไปแล้ว เอฟ ไพ่ก็เข้าก่อนตอนตอนตอนแล้วพี่น้องฮอดแล้วโอ้ยจืนเด้พี่น้องจืนครับครับ บ้านแพงเขาก็จืนคือกัน จืนคือกันจืนคือกัน จืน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  อีแม่แล้วว่า บ่ได้เอา รถไปบ้านนะซั่นบ่ได้ขนของลงดอกพี่น้องบ่ได้ขนของลง แต่ว่า ยายสิล็อกรถไว้ ไปแล้วเจ๊เปียกก็ได้พุ่นน่ะมาลุงตุงนังแต่ละคนพี่น้อง มาลุงตุงนังมาลุงนัง อ่า นี่ได้พักผ่อนกันหลังจากที่ พักกันสะบักสะบอมมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง เอ้ย คนไปใส่เราย่างกลับไปกลับมายังสิไปใส่บัดนี้
ลา มันมีหม่องสิไปครับ
ลาสิเฮ็ดจังไดไผสิมาฮับลานี่
เดี๋ยวนี้เบิ่งรถลาเจ็บท้อง
<laughs> ลาจะต้องลากับกองมันน้ำมูนี่แหละ
เจอกัน
<laughs> เออ ต่างคนต่างเก็บของไผมัน <laughs> จานใต้ไปเอารถอยู่พี่น้องเอารถมาใส่ของ แนวใดที่มันเปียกเขาก็สิได้ขนลง แนวใดมันเปียกก็สิได้ขนลงขนลงเป็น ซักไปพึ่ง มาแล้วพี่น้องรถแม่ลำเภามาแล้วรอบสองรอบสอง หลังจากรอบแรกผ่านไป ยกปากยกปอก ยกปอก เอา มาแล้วอาจารย์ใต้ ออกก็มา ออกก็มา มิดอิงติ่งแต่จะได้ไปเอารถ <laughs> เนี่ยคนช่วยกันคนช่วยกัน คนด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน แม่บางสิ่งบางอย่างก็จะได้เอาลงไป ซัก อ่าวันนี้ยายเราจะล็อกรถแล้วจะล็อกรถแล้วพี่น้อง เพราะว่า ยายเราสิบ่ได้อยู่จะล็อกรถแล้ว ยายเราจะเอารถคันหนึ่งไป โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค ไป กลับบ้านกันพี่น้องเฮาวันนี้ กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน คิดถึงกระท่อมน้อย ไปละ <laughs> มาลุงตุงนังแต่ละคน
เฮ้ยจะเป็นหาย
เออเออนี่น้องส้มอันนี้น้องส้มน้องส้มน้องส้ม อ่า
สมมีที่แท้ตอนนี้น้ำมันได้อาบสมไม่ห่วยแท้ด้วยนะ
โอเคส้มอีหลีตอนนี้ส้มส้มห่วย อ่าเจ๊ใจเธอหาไผเนาะเจ๊ใจนี่นะ
โทรหาแม่บ้านมาครับ
เออ อืม
เอา เอ้ยหน้าดำคำเครียดจ้ะ
จัก
เออ
ไปไปไป
ต่างคนต่างที่เขาบ้าน
อ่าดีใจไผมันล่ะสิได้พักผ่อนเพราะหลังจาก
มันมัน
บุกบั่นมาหลายมือแล้วพี่น้อง
บ่ บ่ได้เมื่อยบ่ได้เมื่อยย้อนเล่นได้พี่น้องเมื่อยน้ำฝน
เมียน้ำฝนเมียน้ำหลบเนาะ
เมื่อยน้ำฝน
แต่ว่าบ้านตกตะบ้านเพื่อนกับบ้านของก็ตกคือกันพี่น้องพุทธเปียกจืนจื้อจื้อยื้อหยะยื้อหยะ หยะยื้อหยะ
นี่ดารารับเชิญอยู่สองคนจริงฝนกับเจือน
ฝนกับจืน เข้าใจว่าอยู่เด้ มีฝนกับเจือน
มันก็เจิน
โอเคโอเค
เอาพอได้
เอาโอ้ยอีหน่อย
ตอนมันตัวนี้
อีหน่อย กะ อีหน่อย กะ โอ้ยทนทางไหมพ่อ
ทั้งคุณแห้งจังสาหัสครับ
นี่คือสนามที่เราเล่น เออโอ้ยวันนี้มีตลาดนัด
มีตลาดนัดตัวนี้
โอ้ ว่ามันจะได้กินเนื้อย่างนะเตียนี่โอ้ยจะได้กินเนื้อย่าง
แล้วทีมงานมาเลี้ยงเน้นอังอือลือนี่
แมนอาจารย์ใต้จะพากินเนื้อย่างมาเนาะนี่นะ
สิ้นดิบอ่ะ
มันกินดิบโอ้ยบาลา กินดิบอันเนี้ยอันอาหารทิ้งโตตา อาหารทิ้งโตอาหารทิ้งโตอาหารทิ้งโตโอ้ตาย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 
ซื้อตา
จ้า
แล้วตอนนี้ฝนนี่มากพี่น้อง
โอ้ยจะสามารถรับเส้นทั้งอยู่หมอลำทั้งอยู่บ้านต่อแต่ว่ารับเส้นอยู่บ้านบ่เป็นอย่างได้บ่ได้เครียดเฮ็ดรถ เฮ็ดรถคันมาฮอดบ้านจังสิเฮ็ดรถ เฮ็ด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 แต่ว่าคันไปฮอดพุ่นยาเฮ็ดเถอะนี่ต้นลูกต้นหลาน ต้นลูกต้นเต้าในเถาะ คุณฝน โอ้ยว่าได้ต้องห่วงต้องห่วงพี่น้องเออ ใจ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  ก็กัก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 พูดได้ว่าบักหลักไหม อ่ะบักหลักไหม อ่ะหอดแล้วพี่น้องบรรยากาศโอ้ยแสนสีอึมครึมคักพี่น้อง เอาเงี้ยเด็กๆเบิ่งกันนะ เอาเงี้ยให้เด็กๆเบิ่งกันนะ อยากหลายพี่น้อง อยากหลายแต่อันสมัยหน่อยเห็นยายเอาไว้เห็นยาย คักแต่ว่าบักดากนะ แล้วเมื่อคืนได้ยินว่ายาย อัน แม่ลำเภากับอาจารย์ตาบ่อยู่ได้ยินว่าพากันมาหนียามเว้นแต่ว่ายามคืนไปนอนเฮียนยายพะนะมีผู้ใดอยู่นี่บ่นอนอยู่เฮียนเจ้าของบ่นอนไปนอนเฮียนยายพะนะ โอ้ฝนธนาสุนทรมาจริงๆด้วยคุณพ่อ ฝนมาจริงๆด้วยฝนน่ะลมมา ลมมาลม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  ลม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  ตาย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  โอ้สิได้ไปน้ำเอาเด็กๆอยู่สิได้ไปน้ำเอาเด็กๆอยู่ อาจารย์ใต้กวาดทำความสะอาดแล้วพี่น้อง ทำความสะอาดทำความสะอาด โอ้ย
ได้เอาสายไฟยาวมานำบ่
สายไฟยาว
เออสายไฟ
อืม <laughs> จื้นคักพี่น้องจื้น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  จื้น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  อะติ๊ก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 มาแล้ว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 ติ๊ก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 อันน่ะ เอ๊ะคิดฮอดติ เอออีนึงเด้นี่ อีนึงเด้นี่ ติ๊ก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 จะดีอันอันอะติ๊ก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 จะดีนั่นนั่นหกตัวกระดับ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 เล่นหากัน เออ เออ โอ้ยฝนตกจื้นคัก สวัสดีค่ะ คิดถึงจังเลย <laughs> โอ้ยเนาะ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 จะมันดีใจ เอ้ย มาทำมาแกะอะไรทำมาแกะหลายตันน้ำมาทำมาแกะหลายตัน หาจังนึงบ่เว้าน้ำเฮาเด้น่ะ
เบิดมือเบิดเป็น
โอ้ยแม่เอ้ย อธิบายบ่ถูกดอก บ่ต้อง
กันอยู่ไหนสิบ้านนังไปอยู่ทั้งรถนั่น
บ่ต้องอธิบายยังวะ แต่มัน ลำบากมันตอนฝนตกนี่แหละมาลำก็ได้ ลำก็ลำตากฝน ลำก็ลำตากฝนโอ้ยหำเอ้ยหำเอ้ย
มันคือ
ตาก
สิตกฮอดยี่สิบห้า
ลำตากฝนว่าว่าเก่งอยู่เด็กน้อยว่ากันไข่กันหนาวบ่ยคือพวดแต่ว่า เอ้าบิดกันแห้งดู นี่เนี่ย
ได้เลือด
เอ้ยปานขี้มาเกิดจ้ะนี่เนี่ย มองดับก็มองเปิดเว้ย
แต่ละมองรับก็
เสื้อผ้าผมไม่อยู่ที่บอกนี่ ที่แม่เขาขึ้นให้ก็
ใช่ไหม
อืม มัดอ้อมล้อมไว้สิ
ครับ
สิไปใส่ก็สิ
เปล่าเลย
เข้าบ้านครับ
บ่แม่นอันสิเอาขึ้นใส่สิเอาขึ้นใส่ซั่นดิ
โอ้ที่แรกเอาลงมาจากรถบัส
อืม
ฝากกันบอกให้มาฮอดเอาขึ้นรถอาจารย์มงกุฎผมไปเข้าห้องน้ำ
โอ้ โอ้โอ้ที่กองไว้นั่นน่ะ
ครับ
ผู้พอเรียนน้ำมันไปหาไม่เห็นบัดนี้เห็นแต่เขาเอาพานี่ขึ้นให้
ไม่เห็นจังไดลูกก็อยู่ทั้งรถนั่นแหม
เอาคือ
บักเล็กมันก็เห็นมันขนของลงมานั่น
คือบ่เอิ้น
ลูกที่หูจักแต่ว่าผู้ใดไปหาผู้ใดลูกอยู่ทั้งรถ เห็นแต่ดากรถไว
เขาบ่เห็นลูกดอกพนากลับมา โอ้ย ข่อยว่า ติดรถไว้ถ่าลูกว่าแม่นข่อยว่าให้เจ้า
ๆลูกก็เพราะว่าลูกก็บ่ได้คิดว่าพ่อใหญ่สิไปเพราะว่า บ้านพ่อใหญ่ตายมาเอารถเราพ่อก็ต้องถ่าพ่อใหญ่ตายขึ้นไปขนของนะก็นั่งเล่นทั้งรถบ่ขนลงมาย่านมันเปียกเลยเนี่ย
ว่านั่นแม่บอกว่า
เดี๋ยวผมเข้าบ้านเดี๋ยวผมออกออกมาให้แม่
จ้ะอันทุ่มหนึงพ่อกันเด้อ
โอ้ครับครับ เวลาเก่าเหรอครับ
เวลาเก่าเพราะมันอย่างเดียวมาเป่าขนช่วยกันมาเป่าขนขนเปียก ถือผู้ละสองก้านสามก้านก็ดี ซักสุดหางเคียงช่วยกัน ย เอา กอดแอวกันล้มอ้อมมันใส่ว่าเมียบ้านเมียซองละแม่นี่แม่ <laughs> เอ้ยพาพี่น้องเขามาเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องว่าบรรยากาศมันจืดมันเจอมันจืดมันเจอ
อืม เบิ่งดูเกียร์เขาแล้วเล่นไปพุ่นไหม
โอ้ไกลนะ
ซุ่มใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
เออเห็นนะบางนึงก็ได้ยินเสียงมันลูกมันแล่นก้อยกะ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 เอาใหญ่กินเอาใหญ่กินกัน อันไว้หั่นล่ะเดี๋ยวขอยไปเบิ่งซุมหน่อยก่อนเด้อซั่นดอกจะว่าว่า อ่ะ
<laughs> แต่อยากหัวหูจักฮอดเฮียนเจ้าของอยู่
จ้ะ เอา คลิปนี้มาฮอดบ้านฮอดช่องแล้วพี่น้องฮอดตาฮอดยายแล้ว
อ่า ฮอดแล้ว
อ่ะ
หนาวเนาะ
จ้าถือ
หนาว
โอกาสนี้ไปหาเมียนติ๊กเมียนของก่อนพี่น้องแนวใดมันเป็นตะสะออกมาตาก <laughs> อ่า
ฝนตก ลูก ลูกไปล่ำกับฝนตกผู้อยู่บ้านกับฝนตก
จ้า อ่า อ่า
ตกทั่วถึงอยู่
จ้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องจะพอกันคลิปหน้า พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ